ไปลงอีกเครื่องหนึ่งเหมือนทำก๊อปปี้เนี่ยนะฮะไม่มีวันฮะ ไม่มีวัน
ต้องมันชิบหายเลยนะ กูเลยไม่นึกไม่ถึงเลยแบบนี้ แต่ยังดีว่านะ เราไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าอภิสิทธิ์ด่าหน้าออกมาเรื่องไอ้การตัดต่อ แต่ถ้าไม่มีเรื่องอภิสิทธิ์พูดเรื่องตัดต่อเนี่ย
ท่านครับผมผม
และอย่างหนึ่งมันมีการในนี้เราต้องต้องว่ามันทำอะไรบ้างต้องเตรียมเลยต้องเขียนไว้เลยว่าหนึ่งมีการมาดัก ในห้องประธาน
ครับครับ
นึกออกปะ
ครับ
มีใช่ไหม
มีครับมีครับ
เออเมื่อวันที่เท่าไหร่
ผมมี record ฮะ
เออทำไว้เลยตัวนี้แล้วไพบูลย์อย่างนี้และไพบูลย์เป็นประธานกรรมการและอย่างนี้มันมีการสั่งนี้มีพฤติกรรมและมีลักถ่ายอะไรยังพัดสารพัดเลยที่หลายๆเรื่องอะ
ครับ ครับ ท่านฮะเดี๋ยวเรื่องนี้ผมขอรับหน้าที่ไปจัดการเองนะครับท่านท่านสบายใจนะฮะเดี๋ยวผมมีวิธีของผม
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ผมมองเลยนะ มันจะเอาไปให้ข่าว เพื่อที่จะทำลาย ในเรื่องเกี่ยวกับการเรื่องยุบพรรค เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะต้องที่ว่าก็คือเราจะต้องแสดงเห็นว่าภายในนี้นี่มันมีกระบวนการ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้าหน้าที่เทคนิคไอ้ที่จริยาน่ะ มันสามารถเอาข้อมูลนี้ได้ไหมในฐานะมันมีความรู้
ได้
เอาจากไหน
เอ่อ จากกล้องไงฮะ
กล้องไหน
กล้องข้างล่างเนี่ยฮะบางตัวเขาลอง test on ดูแล้ว บางตัวนะครับ
บางตัวว่าไง
บางตัวสามารถ test on ดูได้ว่ามีใครเข้าออกอะไรยังไงนะฮะ
อ่าก็ก็ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าเราก็ต้องเอาตัวนี้ว่ามีการสอบสวนเรื่องการทุจริต แล้วก็ผู้ในการฝ่ายเทคนิคเนี่ยทางด้านนี้เนี่ย
ครับ
ซึ่งนึกออกไหมเราต้องเอาหลายๆเรื่องและเรื่องนั้นก็คือเรื่องที่เจ้าหน้าที่ที่มันทุจริตเรื่องการซื้อคอมพิวเตอร์อีก เพื่อว่าภายในนี้มันมั่วไปหมด
อืม
มันจึงมีเรื่องร้องเรียนอะไรต้องทำลำดับเรื่องไว้เลย
ครับ
เวลาถึงเกิดปุ๊บเนี่ย
ครับ
เวลาเกิดปุ๊บนี่ เราให้สัมผัสเลย
ครับ
เตรียมเลยเตรียมเลยบอยเขียนเลย
ครับ ครับ
เขียนลำดับเรื่อง
ฮัลโหล
ต้องลำดับเรื่องเราต้องช่วยลำดับเรื่องแล้วล่ะ
อ่าว่าไงบ้าง
ต้องคือหมายความว่าชิ้นนี้เวลาถึงเกิดปุ๊บทันทีเลย พฤติกรรมที่มันเล่นงานพวกเราเนี่ยเรื่องต่างว่าเราต้องมองว่าเป็นเรื่องของยุบพรรคท่านต้องออกเรื่องนี้
อืม
เพราะว่าเล่นงานจรัญเนี่ย
ไม่เป็นไรพอจัดการเองนะนะนะอยู่
ว่า
รู้
แกล้งเล่นงานจรัญเนี่ย เล่นงานเราว่าพฤติกรรมทั้งมวลนี่เป็นกระบวนการเพื่อที่ทำลายศาลในเรื่องการยุบพรรคเราต้องออกตัวนี้โดยลำดับที่หนึ่งมีการทำลายจรัญแล้วก็จรัญนี่ขนาดในห้องพิจารณามันก็ยื่นนึกออกมาตั้งสองครั้งแล้วก็ ก็เฉลิมพลแล้วก็วสันต์ทีนี้มันเหลือแค่เจ็ด ถูกไหมก็จะทำลายอีกสี่
อ๋อจะจะเอาอีกจะเอาอีกสี่
เอาอีกสี่มันมันที่พรรคเพื่อไทยนี่เอาชัดด้วยนะ
ก็หมดแล้วครับท่าน
ว่ารู้เห็นในเรื่องนี้ก็สี่ นึกออกไหม
ครับ
สี่คนก็เหลือเท่าไหร่
เจ็ดลบสี่ก็สามเลย
ไม่ต้องทำงานแล้วฮะ
เออ เออนี่เพราะฉะนั้นลำดับของการลอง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 คิดอีกกระบวนการแล้วเราบอกพฤติการในนี้ในเจ้าหน้าที่นี้ ไม่รู้อ่ะไพบูลย์ถ้ามีภาพก็บอกเคยเคย
ครับ
แล้วก็เคยเคยเล่นงานแล้วก็เสร็จแล้วก็โอเคให้โอกาส
ครับ
แล้วก็ในสุดก็ บอกผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ครับ
และเสร็จแล้วคนคนนี้คือคนที่เป็น นอนคุมข้อสอบ
ครับ
นึกออกไหมไม่สามารถเอาไปได้
ครับ ครับ
เออและอย่างหนึ่งกระบวนการของการตอนนี้คือการทำลายเพราะระบบเทคนิคสามารถทำได้แม้แต่นายกก็ยังโดน